หวัดดีช่วงสายๆนะครับ ของวันพฤหัสบดีที่ 22 ของเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ที่สวนไผ่บุญถาวร สวนป่าผสมผสานแปลงที่2นะครับ พิกัดที่บ้านห้วยเวอหมู่10 ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ขึ้นมาแยกต้นไผ่อีกนะครับ กับลูกน้อง2คน ไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่เลี้ยงสีทองเอาลงแล้วครับ เต็มเบิดเหรอมานี่ในสวนทั้งสองไร่นี่ไผ่เต็มเบิดแล้วครับ เหลืออีกที่จะเอาเข้ามาปลูกใหม่ก็คือไผ่สร้างมนนะครับ ในไผ่หอกดำที่ผมมาแยกกับลูกน้อง แตกขึ้นมาเบิดแล้วครับนะได้เรื่องแล้วครับ <laughs> ได้เรื่องแล้วนะไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่เลี้ยงสีทองนะครับ รอดแล้วครับนี่รอดอย่างเดียวคือรอดที่ไหนอแค่นั้นนะครับ พวกมันนี่อันนี้เป็นกระเจียวดอกดิน ผมก็ปลูกที่เดียวนะครับตั้งแต่เริ่มปีแรกๆปีกายปีก่อนนี่แหละผมปลูก ผมก็ปลูกเงาเดียว แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> อยู่กับกกระโดดน้ำเลยนะครับ วันนี้เมื่อกี้นี่ย่างว่านี่ได้สอบถามลูกน้องเมืองคักแล้วว่า ผมสงสัยนะครับ ผมสงสัยว่าไอ้เนี่ยครับเนี่ย มันแม่นเห็ดเพาะบ่ผมคิดว่าแม่นนะลูกน้องก็ว่าแม่นนะครับนะครับเนี่ยหลายได้ครับเนี่ย บ่แม่นหน่อยๆดอกมันไหนได้นี่เห็ดเพาะได้ครับเนี่ยนะผมคิดว่ามันจะหลายดอกอยู่นะครับนี่อยู่เงายางหน้าผมนี่แหล้วครับ <laughs> ผมเคยเอาเชื้อเห็ดละโงกเชื้อเห็ดป่านี่แหละผมผสมผมเห็ดเองนะครับ แล้วผมก็มาใส่ต้นยางหน้าไว้ในสวนผมเนี่ย ผมใส่ไปทั่วล่ะ แต่ว่าหม่องใดมันจะขึ้นก่อนขึ้นที่หลังแค่นั้นล่ะ ผมหาได้ผมก็จะเอามาใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ปีละนิดปีละหน่อยไปปีละ5 ขวด6 ขวดเนี่ยปีละ4-5 โลจังซี่นะครับ ผมก็มาใส่ไปเรื่อยเดี๋ยวนี้ผมบ่ทันได้เลาะเบิ่งทั่วนะครับบ่แน่ใจว่ามันจะเกิดไปทั่วบ่ตามต้นยางนานะครับเพราะผมใส่ไปทั่วแล้วแต่ที่แน่ๆนี่ผมเห็นแล้วครับนี่ของจริงเลยนี่เห็ดเพาะเนาะหำเนาะ
แม่น
โอ้ นะครับ <laughs> คนยืนยันว่าเห็ดเพาะ ผมคิดว่ามันจะออกไปหลายอยู่แต่ว่า เฮาสิบ่เห็นมันแม่นบ่ครับนี่ก็แม่นนี่ นี่แหล้วผมคิดว่ามันสิอยู่น้ำเงานี่ติ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อผู้ใดที่ได้แวะผ่านเข้ามา จะย่างเลาะเบิ่งที่ละมีที่เฮาแยกออกไปจะว่าติดดีบ่เจ้าภูมิใจบ่กับผลงานเจ้าของ ย่างเล่นไปเรื่อย ผมคิดว่าบ่โดนครับบ่โดนเห็ดละโงก <laughs> มันสิออกผมคิดว่า <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ เนี่ย เห็ดเพาะแน่นอนครับ ซุ่มที่ผมแยกมาติดไปละ ไอ้นี่ผมแยกเมื่อกี้นี่นะครับกับลูกน้อง ฟังทางนี้ สามร่องแต่ว่าร่องนี่เป็นไผ่หวกดำ ร่องนี่เป็นไผ่หวกดำ แล้วก็ เป็นไผ่เลี้ยงหน่องไผ่เลี้ยงสีทองนะครับ เต็มเบิดแล้วครับบัดนี้2 ไร่ ยังเหลือ2 งาน บ่แน่ปีหน้า อาจจะแยก ไปลงแปลง2 งานนะครับ ปีนี้สิเอาต้นใหม่ลงก่อนบ่จัก ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่เขามาติดตาม พวกหลายนะครับผมบ่ทันมีเวลาตัด บ่ทันมีเวลาเฮ็ดหยังมันเลย เดี๋ยวก็ต้องหาจังหวะหาเวลาขึ้นมาเฮ็ดมัน บักม่วงเบา ยังหลอดอยู่นะครับ ลงแทรกแปลงสิล่ะครับ มะขามป้อม ขามป้อมยักษ์ขามป้อมใหญ่ งามครับงาม กระเจียวไอ้สวยงามผม ขึ้นเป็นแถวเป็นแนวล่ะ มันเลือดมันเขากำ ฝังใส่น้ำเงาใหม่นี่แหละครับฝังใส่ไปเรื่อย คือพ่อหมองไหนก็ฝังใส่นะ เห็นบ่ครับ พ่อหมองไหนขุดใส่หมองหัน <laughs> คือสวนผมนี่มันบ่มีในหลักสูตรบ่มีในตำรานะครับผมคิดกันเอง ผมออกแบบเองผมเขียนแบบเองแล้วก็วางแผนเองเบิดนะครับในสวนผมนี่ก่อนผมจะมาเฮ็ดนะครับ ผมก็เลยคิดว่านี่แหละครับคือ มันง่าย เราต้องการแบบใดนะครับเราต้องการ เสี่ยวหยังใส่แบบใดแต่ว่ามันอยู่ในแบบอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นหมดจะร่องต้นไม้เห็นบ่ครับ ระหว่างกลางนี่มันโล่ง นะครับ แถวต้นไม้ กลับมาต้นมะขามป้อมต้นไผ่เห็นบ่ครับ ระหว่างกลางนี่มันโล่งอยู่ประมาณ2 เมตร ผมก็ให้ลูกน้องหยอดบักถั่วดินให้เห็นบ่ครับ <coughs> เอาบักถั่วดินหยอดลงไปเลย แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่เขาจะหยอดให้ เขาขุดหยอดให้ผมหม่องใดมันขึ้นมาหม่องใดก็เอาตามนั่นล่ะครับผมบ่ได้ไปซีเรียสเรื่องแบบนั้นนะครับ ถั่วดินนะครับเนี่ย แม่นทั้งนั้นเลยครับในกลางร่องเนี่ย แล้วก็ปะปนไปกับหญ้าเลยจนเบิ่งบ่ออกนะครับ <laughs> ไผ่นี่ก็รอแต่สิออกหน่อนะครับ นี่คือเป็นแนวทางความง่ายปลูกแล้วแล้วเลยนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมปลูกแล้วแล้วเลย คือเมื่อกี้นี่เห็ดมันก็ขึ้นมาให้ผมแล้วนะครับ เห็ดเพาะก็ขึ้นมาแล้ว เห็ดช่วงหนึ่งนั่นเห็ดดินเห็ดน้ำหมากนั่นก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาให้ผมเห็นแล้วปีกายนี่ ปีนี้ผมก็เห็นเห็ดเพาะแล้วนะครับ บ่แน่ผมคิดว่าปีหน้านี่ อาจจะเห็นเห็ดละโงก นี่ผมก็ใส่เชื้อไปเบิดแล้วครับ ห่วยตกใจเบิด โอ้ <laughs> เห็นบักหาด <laughs> บักหาดหล่นลงมาอยู่นี่ตกใจเบิดนึกว่ามันดีใจเบิดตื่นเต้นนึกว่ามันเห็ดละโงก โอ้ เงายางหน้าได้ครับนี่ ต้นยางหน้าผม4 ปีนะครับ4 ปีเศษๆ ใหญ่ขนาดนี้นะ อันนี้ต้นประดู่นะครับ ใหญ่ใหญ่หลายแล้วครับ ใหญ่หลายเติบเลยครับ เป็นป่าขึ้นหลายเติบ ผมคิดว่าอีก 4-5 ปีข้างหน้านี่มันก็จะเริ่มบ่ค่อยเห็นแสงแดดปานใดแล้วล่ะครับเพราะว่าต้นไม้มันใหญ่ขึ้น ง่ามันก็จะหลายขึ้นเห็นบ่ครับ ร่มไม้มันก็หลายขึ้น หม้องแสงแดดก็ยังมีอยู่เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะ หญ้าก็จะเริ่มบ่มีเห็นบ่ครับ ปีกายผมตัดหญ้าแล้วปานนี้แต่ว่าปีนี้เห็นบ่ครับ หญ้ามันก็เริ่มจะห่างไป เริ่มห่างเริ่มบางไปนะครับเริ่มบ่หลาย ผมก็จะง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้จะยาวอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากใครสนใจก็ลองเอาไป เฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อมันเป็นแนวทางความง่ายปลูกแล้วแล้วเลย บ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้นะครับ การที่ผมถ่ายคลิปฤดูนะครับหรือว่าบันทึก วิดีโอหรือไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับแนวทางการใช้ชีวิตของผมนี่ออกไป ก็ อยากจะให้หลายๆคนได้รู้ได้เข้าใจว่านี่เป็นการเผยแผ่นะครับเป็นการเผยแผ่ แนวทางพระราชดำริของในหลวงร.เก้าของเฮา ที่ผม น้อมรับเอามาปฏิบัติเอามาใส่อยู่ในพื้นที่ของสวนของผมเองนะครับ เพื่อจะให้มันเกิดความง่ายในมื้อข้างหน้านั่นล่ะครับ เพื่อนะครับเพื่อหลายๆคนหลายๆท่านได้เข้ามาเบิ่งคลิปได้เข้ามาเบิ่งวิดีโอของผมนี่แล้ว อาจจะเกิด แรงบันดาลใจนะครับอยากจะมา พลิกผันชีวิตตัวเองออกมา เฮ็ดในรูปแบบของผมนี่ มันก็มีประโยชน์นะครับผมเข้าใจจั่งซั้นนะครับบ่แม่นว่าผมอยากจะโอ้อวดหรือว่าอยากจะ ให้เขารู้ ว่าผม มีป่าไม้มีสวนจั่งซั้นจั่งซี้ดอกเนาะครับ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนั่นแหละครับ แต่จากใจจริงแล้วผมอยากจะสื่อสารให้คนได้รู้ว่าถ้ามาเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันก็จะง่ายขึ้นในมื้อข้างหน้า นะครับ กฐินเทพาผมใหญ่ขนาดนี้ล่ะ ผมคิดว่าบ่แน่นะครับอีกจะ4 ปี 5 ปีข้างหน้านี่ เกิดว่าลูกผมอยากจะออกบ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนที่อยู่อาศัย มันอาจจะสามารถเอาไปแปรรูปสร้างที่อยู่อาศัยให้ลูกผมได้นะครับ ก็ง่ายไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เกิดว่าลูกผมหาเงินบ่เก่ง หาเงินบ่ได้หลายคือคนอื่นๆเขาก็สิบ่มีโอกาสได้ มีบ้านเป็นของตัวเองแต่ว่า ถ้าผมเฮ็ดไว้แบบนี้นะครับ ต่อไปในอนาคต ลูกผมอยากจะอยู่บ้านใหม่กฐินเทพาก็ได้อยู่นี่ผมคิดว่า หรืออยากจะอยู่บ้านใหม่พยุง นะครับ หลายต้นไม้ดูก็มีไม้ยางนาก็มี ผมคิดว่าตัวนี้ล่ะครับ มันจะเฮ็ดให้ลูกผมนั้นง่ายขึ้นแล้วก็สบายขึ้นในภายภาคหน้า แล้วอาหารต่างๆนะครับเป็นหน่อไม้เป็นอาหารการกินอย่างต่างๆที่ผมปลูกไว้ อยู่ในสวนนี่เป็นอีหลอกดอกกระเจียวเป็น หลายๆอย่างนะครับบักสมอสมหยัง ลูกผมก็บ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดอิหยังมันมากมายนะครับมันมีแต่สิให้ผลผลิตหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับให้หมากให้ผลหลายขึ้นหลายขึ้น โดยที่ผมก็บ่ต้องมาเฮ็ดอิหยังมันมากมายก็แค่มาดูแล นิดๆหน่อยๆ นั่นแหละครับคือมันเป็นแนวทางความง่ายผมก็เลยเข้าใจแบบนั้นผมเลยไปเฮ็ดแบบนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมผู้ที่เข้ามาติดตามขอบคุณหลายเทื่อแล้วครับ ตอนนี้ลูกน้องกำลังเก็บไอ้ ต้นไผ่ออกมาไว้นะครับต้นไผ่ที่ขุด เหงาขุดตอมันออกมานั่นแหละครับ สวัสดีครับ